ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา เราเป็นหนึ่งในองค์กรสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางและนโยบายด้านการศึกษาของชาติ พัฒนานโยบายและประสานการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ โดยมีภารกิจหน้าที่ต่างๆดังต่อไปนี้ ตามมาดูกัน ภารกิจแรก นโยบายและแผนการศึกษา จัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติที่บูรณาการศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรมและกีฬากับการศึกษาทุกระดับ โดยการลงพื้นที่ถามความคิดเห็นทั่วประเทศ แล้วรวบรวมจัดทำข้อเสนอนโยบาย และแผนในการสนับสนุนทรัพยากรด้านการศึกษาของชาติ ไปภารกิจต่อไปกัน ภารกิจที่ 2 มาตรฐานการศึกษาและพัฒนาการเรียนรู้ ประสานการจัดทำข้อเสนอนโยบาย แผน และมาตรฐานการศึกษาของชาติ จึงกลายเป็นคุณสมบัติที่เป็นผู้เรียนรู้ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม และพลเมืองที่เข้มแข็ง และภารกิจต่อไปคืออะไร ไปดูกัน ภารกิจที่ 3 วิจัยและพัฒนาการศึกษา วิจัยและประสาน ส่งเสริม สนับสนุนการวิจัย และพัฒนาการศึกษา การพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้และภูมิปัญญาของชาติ ตลอดจนรวบรวมและพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนานโยบายและแผนการศึกษาของชาตินั่นเอง ภารกิจที่ 4 ประเมินผลการจัดการศึกษา รับฟังความคิดเห็นเพื่อประเมินผลการจัดการศึกษาตามแผนการศึกษาแห่งชาติ ภารกิจที่ 5 กฎหมายการศึกษา ให้ความเห็นหรือคำแนะนำในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการศึกษาตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เสนอเพื่อพิจารณาบังคับใช้ต่อไป ภารกิจที่ 6 พัฒนาเด็กปฐมวัย สร้างมาตรฐานการพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือวัยอนุบาล ช่วงขวบปีแรกๆ ที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาชีวิตของเด็ก เป็นช่วงวัยของการสร้างรากฐานสำหรับการเติบโต และการเรียนรู้ต่อไปในชีวิต และภารกิจที่ 7 สุดท้าย กรอบคุณวุฒิแห่งชาติ เชื่อมโยงคุณวุฒิการศึกษากับมาตรฐานอาชีพไว้ด้วยกัน โดยยกระดับความรู้ ความสามารถและคุณวุฒิทางการศึกษา รองรับการจ้างงานในอนาคตที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ด้วยภารกิจทั้งหมดเหล่านี้ทำให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา เป็นองค์กรหลักที่กำหนดนโยบายการศึกษาของชาติ เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และนวัตกรรมทางการศึกษา มุ่งสู่ความเป็นเลิศในเวทีโลก